แน่นอน นี่คือคำบรรยาย YouTube ความยาวประมาณ 900 คำสำหรับ Mitsubishi Triton 2026 เป็นภาษาไทย Mitsubishi Triton 2026 ใหม่ล่าสุดมาถึงแล้ว ในประเทศไทย พร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีที่จะยกระดับประสบการณ์การขับขี่ของคุณให้เหนือกว่าเดิมอย่างแท้จริงรถกระบะที่ครองใจชาวไทยมาหลายปีกลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ ที่ดูดุดันล้ำสมัย และตอบโจทย์ทุกการใช้งานทั้งในเมือง และทางออฟโรด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Mitsubishi Triton 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า Beast Mode มีความแข็งแกร่งดุดันแต่แฝงไปด้วยเส้นสายที่เฉียบคมทันสมัยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield รุ่นใหม่ เพิ่มความบึกบึนไฟหน้าเลดแบบใหม่บางเฉียบ พร้อมไฟ DRL ที่ดูโฉบเฉี่ยวเส้นสายด้านข้างถูกออกแบบ ให้กล้ามเนื้อชัดเจนมากขึ้นบ่งบอกถึงพลัง และความมั่นคงฐานล้อถูกขยายเพื่อความมั่นคงขณะขับขี่อีก ทั้งยังเพิ่มความสูงใต้ท้องรถเพื่อความสามารถในการลุยทางธุรกันดารได้ดีขึ้น เครื่องยนต์ใหม่ใน Triton 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่น ที่ทุกคนพูดถึง Mitsubishi ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.4 ลิตรใหม่ล่าสุด ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดที่เหนือชั้น พร้อมการปรับปรุงระบบเกียร์และช่วงล่างให้ตอบสนองได้ไวนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD 2 ที่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็น Gravel MUD Snow หรือ Sand ช่วยให้ Triton คันนี้สามารถลุยไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Triton 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ หมดจดเพิ่มความหรูหรา และความสะดวกสบายยิ่งขึ้นวัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ในการตกแต่งเบาะหนังดีไซน์ใหม่ รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นพื้นที่ภายในกว้างขวางมากขึ้น พร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ อย่างหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางกล้องมองรอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบปรับอากาศแบบแยกโซน เรื่องของความปลอดภัย Mitsubishi จัดเต็มเช่นเคย Triton 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้าน 5 FCM ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDW ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKA ระบบตรวจจับมุมอับสายตา BSM กล้อง 360 องศา และถุงลมนิรภัยรอบคัน ช่วยให้คุณ และผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง อีกหนึ่งจุดแข็งของ Triton 2026 คือโครงสร้างใหม่ ที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ใช้แพลตฟอร์มใหม่ ที่ Mitsubishi พัฒนาขึ้นเฉพาะช่วยให้ตัวรถมีความสมดุล และมั่นคงขณะขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแบบแหนบใหม่ ที่ปรับจูนให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้น แต่ยังคงให้ความนุ่มนวลเหมาะกับทั้งการใช้งานบรรทุกของและการโดยสาร นอกจากนี้ Mitsubishi Triton 2026 ยังมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคแต่ละกลุ่มไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคป ดับเบิลแคปหรือรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ และยังมีรุ่นแต่งพิเศษสำหรับสายลุยหรือคนที่ชอบสไตล์สปอร์ตให้เลือกอีกด้วยสีตัวถังภายนอกก็มีให้เลือกมากมายทั้งสีใหม่ และสีเด่นยอดนิยม ในเรื่องของความคุ้มค่า Mitsubishi ยังคงรักษาจุดแข็งของ Triton เอาไว้ด้วยราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้พร้อมการรับประกันคุณภาพและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจในการเป็นเจ้าของ Triton คันนี้ในระยะยาวอีก ทั้งยังมีแพ็กเกจผ่อนชำระหรือโปรโมชั่นต่างๆ จากผู้จำหน่าย